นะครับ บริเวณตรงนี้นะเขาก็มาดูกันแล้วนะครับ ดูสถานที่นะว่า ควรจะอยู่ล็อกไหนนะครับ เดินดูกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตามไปดูนะครับ ใครได้หมายเลข1หมายเลข2อาหารจะอยู่โซนข้างนอกนะครับ นี่ค่ะหลังๆก็ แถวนี้นะ แล้วตอนนี้เราขี่ออกมานะครับ บริเวณ ที่เราจะจัดถนนคนเดินนะครับนี่ฮะ ก็มีการมาดูสถานที่กันแล้วนะครับ ว่าจะเอาตรงไหนตรงไหนกันนะครับ ล็อกไหนล็อกไหนใส่ไปไม่ได้นะครับ <laughs> รถจอด เดี๋ยวจะเดินสำรวจก่อนก็ได้ครับ เครื่องก่อนนะครับลงรถก่อน อ๋อดูสถานที่กันอยู่นะครับ
ว่ายังได้เขียนชื่อติดเลยแกเนาะ
มันต้องวัดก่อนกะ มันได้วัดแต่วัดแล้วนี่ นี่ครับ
บอกนี่กับเสาไฟเนาะ
ไหนขายอะไรได้อะไรนี่กะ
เจ้าขายตรงนี้แล้วก็เดินมากู้นี่วะเด้อ
ขายอะไรนี่ อ๋อไฟมีเนี่ย
จะได้เปิดไฟให้
บอกว่าระยะ
เจ้า
คนมีปัญหาเนาะ สบายมาก
เปิดท่านสู้ก็
<laughs> เนาะถ้ามาง่อมนะ
โอ้ยได้ล็อกที่ตัวไหน ของเปิดนี่16 แสน
อันนี้แบกอย่ามาขาย
เสื้อผ้ามา
<laughs> เชื่อว่าไหนได้ล็อกไหนนี่กะ
เจ้าได้ล็อกนี้
อ๋อ19โอ้กำลังดีอยู่นะฮะ นะฮะ
เจ็ด
สวัสดีครับผม อันนี้ขายยังเนี่ย ไม่ขายแล้ว
หมูเจ้า
เดี๋ยวเจอ นี่ได้ล็อกไหนล็อกไหน
ได้9ครับผม
9นู่นไง
อยู่แถวนู้นแล้วครับ
ฮะ อ๋อขยับแล้วมา
เขาไล่มาแล้ว
อ๋อตอนนี้ขยับอันนี้ไม่ใช่นะครับต้องขยับ
ถ้าเขาเรียกเผื่อมาถ้ามันมารู้
อันนี้เอาจะตลับเม็ดด้วยนะครับนี่ครับ ตอนนี้ก็ที่ปักไว้ได้เลื่อนหมดแล้วครับ
อันนี้ตึมขว้างเจ้าเอาเป็นพยานก่อนเบอร์นี่
<laughs> ปักเตี้ยปักเตี้ย
ว่าขว้างก็คือขว้างเอาเป็นพยานเนาะแน่เนาะ
แล้วเราก็อยู่แถวนี้ก็ได้ โยกแม่โยกแม่
อันนั้นอย่างเนี้ยรถนรงค์อย่างเนี้ย
เป้า
ฮะ
ละออนนักเรียน
อ๋อ
ไปให้ไปใจซิดใจเสียง มันเป็นลำดับ
อันนี้ก็เราก็มาเจอขบวนของนักเรียนใช้สิทธิ์ใช้เสียงด้วยครับโรงเรียนอะไรเอ่ย wianghaeng วิทยาคมหรือเปล่าหรือโรงพยาบาลเวียงแหง โรงเรียนน่าจะเป็นโรงเรียนบ้านเวียงแหงนะครับ
อืม
ไผ่มากับไว้ท้ายน่ะกันเนาะ
รณรงค์นะฮะ โอ้6 โมงแล้วเนี่ย
แปดอาหาร มีไหม ไม่มีพานเก้า มีเนี่ยเก้าอ่ะเนี่ย
รอรถมารถมา เดี๋ยวผมขยับรถก่อน นะครับ อันนี้เราขี่มาใหม่นะเมื่อกี้ไป ขยับรถก่อนนะครับ อันนี้น้องวัชชี่นะฮะ มาป่าไผ่นี่รู้จักหมดแล้วเลยครับ นี่ก็คณะกรรมการกำลังวัด สถานที่กันอยู่ เดี๋ยวเราต้องอาจจะต้องไปก่อนนะ ให้ลงสิ เราก็เดินนะครับรถมาก่อนนะครับวันนี้ วันพุธ29นี่เปิดแล้วนะครับ เชิญชวนมาเที่ยวนะครับ ถ้าอยู่ด้านหน้าก็ รับแขกก่อนนะครับ นี่ฮะก็ด้านหน้าก็เป็น โรงพยาบาลเวียงแหงนะครับ นี่ครับบริเวณ ด้านหน้า
กระจกเสียอันนั้นน่ะ
<laughs> นี่ฮะบริเวณ นะครับก็เชิญชวนมาเที่ยวนะครับน่าเที่ยวมากนะครับนี่นะครับ